สำหรับผู้เริ่มต้นที่สนใจอยากจะเรียน ทรี ดี Animation Visual Effect หรือว่าจะทำ มายา หรือว่าโปรแกรม ทรี ดี อื่นๆนะครับคำถามที่ผมจะมาเล่าให้ท่านฟังตรงนี้จะไม่ได้เป็นการเรียงหัวข้อนะครับ มันจะเป็นการอยู่ดีๆก็โพ่งโพ่งโพ่งมาเลย แต่เชื่อว่าท่านที่เป็น beginner หรือผู้เริ่มต้นน่าจะได้ประโยชน์จากมันแน่ๆนะฮะสำหรับการทำ ทรี ดี และ Animation เนี่ย เราจะใช้ พี ซี หรือ Notebook ดี ข้อนี้ผมมีคลิปอธิบายแบบเวอร์ชันยาวเลยนะฮะ อยู่ในช่อง YouTube ช่องนี้แหละนะฮะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าไลฟ์สไตล์การใช้คอมของท่านเนี่ยเป็นยังไง ถ้าหากท่านเป็นนักศึกษาที่ไปเรียนอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะ ถ้าเรียน ซี จี และ Animation เนี่ย คอมเราเนี่ยมันจะต้องแรงการ์ดจอนะฮะ ซี พี ยู หรือขนาดจออะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องเป็นคอมเครื่องใหญ่ หลายๆคนก็จะใช้พวก Alienware นะ มันหนักก็จริง แต่ว่ามันก็ดีตรงว่ามันแรง และมันเหมาะก็คือเรา move ไปได้ สมมุติเราไปในมหาลัย เราไปทำงานที่อื่นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้มีความจำเป็นในเรื่องว่าต้องย้ายสถานที่บ่อยๆเนี่ย ผมมักจะแนะนำให้ท่านใช้ พี ซี ครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ พี ซี เนี่ยนะครับ หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ย หนึ่ง ประหยัดงบมากกว่า สอง คือเราสามารถที่จะ custom พวกการ์ดจอนะ พวกแรม ฮาร์ดดิสก์ต่างๆ ซี พี ยู นะ เรา custom ได้มากกว่าที่มันจะเป็นโน้ตบุ๊ก ถ้าเกิดเราคิดออกมาเป็นราคาแล้วเนี่ย การซื้อ พี ซี เนี่ยจะถูกกว่ามากๆเลยนะ อย่างเช่นเทียบกัน ถ้าเราซื้อโน้ตบุ๊กราคา ห้าหมื่น บาท กับเราซื้อ พี ซี ห้าหมื่น บาทเนี่ย พี ซี จะแรงกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่าน ว่าท่านมีไลฟ์สไตล์การใช้ยังไง เลือกให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ใช้ Mac ดีไหม หรือว่าจะใช้เป็น Windows แนะนำเลย Windows นะฮะ คำตอบสุดท้ายเลยนะครับ เพราะโปรแกรม เพราะปลั๊กอิน เพราะโปรแกรมเสริมต่างๆ ที่ท่านจะต้องใช้ ท่านใช้ใน Windows มันจะให้ประสบการณ์การใช้งานที่ดีกว่า แค่นั้นนะฮะ จบเลยนะฮะ Windows เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ Maya ทำ ทรี ดี ทำ Animation นะครับ ถ้าเกิดเรามี Mac อยู่แล้วเนี่ย เราจะเรียนได้ไหม Maya เรียนได้แต่ Windows จะดีกว่านะบอกไว้สั้นๆประมาณนี้ MacBook Air ไม่ได้นะครับ จะต้องเป็น MacBook Pro มันจะต้องมีการ์ดจอในระดับกลางขึ้นไป เพื่อที่จะใช้งาน Maya นะครับ ซึ่งโปรแกรม ทรี ดี ส่วนมากต้องการการ์ดจอ เพราะว่ามันจะมีการแสดงผลใน Viewport ซึ่งมันต้องการการ์ดจอนะครับ การทำงานประเภท Interior และ Exterior เนี่ย เราใช้ Maya ได้ไหม จริงไหมที่จะต้องใช้พวก ทรี ดี Max ทำนะครับ โปรแกรมอะไรจะเป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมไหน มันขึ้นอยู่กับว่าจำนวนบริษัท workforce คนทำงานที่อยู่ในสายงานนั้นๆเนี่ยเขานิยมใช้อะไรกัน โปรแกรม ทรี ดี เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ซี โฟร์ ดี ทรี ดี Max Maya Blender เนี่ย โปรแกรมพวกนี้มันสุดยอดทั้งหมด มันอยู่ที่ว่าบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเขาเริ่มไปใช้อะไรนะ อย่างไทยเนี่ยก็จะมีหลากหลายโปรแกรมมาก จะมีบริษัทที่ใช้โปรแกรมเช่น Lightwave นะ ซึ่งจะแบบหาได้ยาก แต่ว่ามันก็จะมีบริษัทที่เขาใช้ แล้วเขาก็ใช้ได้ดีนะ Blender ก็มีบริษัทที่ใช้ แต่จะมีน้อย แต่ที่ฮิตสุดเนี่ยคือ MAYA MAYA Substance Painter Nuke After Effects Premiere โปรแกรมอะไรพวกนี้จะเป็นที่นิยมในสายงานของพวกเรานะประมาณนั้น จริงๆเราจะสร้างงานแบบไหนเนี่ยเราจะต้องกังวลกับโปรแกรมที่เราใช้ไหม เราควรที่จะดู เพราะถ้าเกิดเราจะไปทำงานใน industry หรือในบริษัทต่างๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูโปรแกรมที่บริษัทนั้นใช้ เพราะบริษัทไม่ได้สามารถจะเลือกใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ บริษัทเขาต้องซื้อ license ดังนั้น การเลือกเรียนในโปรแกรมที่บริษัทที่เราชอบเนี่ยใช้เนี่ยคือประโยชน์ ถามว่าถ้าเกิดเราไปเรียนในโปรแกรมอื่น ไม่ได้ตรงกับโปรแกรมที่บริษัทจะใช้เนี่ยมันดีไหม มันดีแน่นอน เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้เครื่องมือจากหลาย ๆ ซอฟต์แวร์ แต่เวลาเราเข้าไปทำงานจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีเรื่อง license อย่าลืมนะฮะ ถ้าใครก็ตามเนี่ยอยากที่จะทำงานที่เป็นมาตรฐานสากลไปได้ทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะไทยหรือเทศเนี่ยมายาคือโปรแกรมมาตรฐานที่ท่านจะต้องใช้ให้เป็นนะครับคำถามต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ Character Design ชอบการปั้นอยากจะทำพวก ทรี ดี พวก toy ไปทางไหนดี แนะนำเลยนะฮะ ไม่ต้องมามายาไป ZBrush เลยนะครับ เรียนรู้การใช้เครื่องมือนะครับ ไปปริ้นนะครับ ไปทำไปจ่ายตังค์ไปเรียนไปจ่ายตังค์จ้าง ไปจ้างปริ้นหรือไปซื้อปริ้นทำไปเลยฮะ ท่านจะได้รู้กระบวนการทั้งหมดนะครับ ไม่มีอะไรที่จะได้มาฟรีๆนะครับ ดังนั้นท่านลงทุนไปเลยฮะ เมื่อไหร่ต้องซื้อโปรแกรมหลายๆคนถาม พี่เข้าใจว่าส่วนหนึ่งที่มีเพื่อนๆพี่น้องได้ถามตัวพี่เองมาเนี่ย เป็นเพราะว่าอาจจะได้ฟังคลิปที่พี่พูดว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณทำงาน commercial คุณต้องใช้ license เมื่อไหร่ต้องซื้อโปรแกรมมาอธิบายแบบนี้ ถ้าเราเป็นนักศึกษาเรายังเรียนอยู่ สิ่งนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำเงินให้เรา เราไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท เราไม่ได้มีบริษัทที่รับผลิตสื่อ เรายังไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้อ license license เนี่ยมีไว้ให้สำหรับคนที่เป็นบริษัทรับงานจริงจังผลิตสื่อใช้มายาทำแอนิเมชันทำ visualize ใช้งานในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นจริงเป็นจังทำแบบหวังผลนะว่าง่ายๆคือไม่ใช่การเรียนรู้ไม่ใช่นักศึกษาที่มาเริ่มใช้เป็นการทำเพื่อเอาเงิน คนที่อยู่ในจำพวกนี้จะต้องมี license คนที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้รวมหมายถึงพี่ด้วย เช่นพี่มีบริษัทผลิตสื่อทำแอนิเมชันพี่ต้องซื้อ license พี่มีโรงเรียนออนไลน์สอนมายาพี่ขายคอร์สมายาพี่ไม่ได้แจกฟรีพี่ต้องมี license เพราะถ้าพี่ไม่มี license พี่จะมีปัญหาในระยะยาวได้ หรือบางคนอาจจะมีในระยะสั้นด้วยซ้ำนะดังนั้นเราจะรู้แล้วว่ามายาเนี่ยเราจะต้องซื้อ license ตอนไหน สรุปอีกครั้งหนึ่งถ้าเราเป็นนักศึกษาเพิ่งเริ่มเรียน ยังไม่ได้ทำงานในเชิงพาณิชย์ ไปลงทะเบียนแบบ education ในเว็บ autodesk dot com ใช้งานฟรี สาม ปี ข้อต่อไปในการทำงานเราควรที่จะมีความรู้เฉพาะทางดำดิ่งลงไปเลย หรือว่าเราจะเป็น general ดีอ่าบอกว่าอย่างนี้ เฉพาะทางดำดิ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันจะทำให้เราเก่ง อ่านึกออกไหมเราจะรู้ไปเลยอย่างเดียวเราจะเก่งอย่างเดียว ซึ่งนั่นพอที่จะเป็นฐานให้เราเนี่ยใช้ในการเริ่มต้นโอกาสในชีวิตเราได้ แต่ว่าการที่เรามี skill เป็น general เนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน เพราะ general เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ rotate ทำตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ เราสามารถที่จะลองไปทำที่นู่นที่นี่ โอกาสอ่ะมันไม่เหมือนกัน คนที่เก่งเฉพาะทางทางเดียวเนี่ยโอกาสก็มีเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน เก่งแบบ general เนี่ยโอกาสก็เยอะเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าบริษัทที่เราอยากจะไปทำลักษณะประเภทของงานที่เราอยากจะทำเนี่ยแล้วก็การวางแผนในเรื่องของ career path ว่าเฮ้ยเราอยากจะเติบโตไปในแนวไหน หรือเราอยากจะมีปลายทางที่ว่าเราอยากจะรู้ภาพรวมเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดถึงมากกว่า เรายังไม่ต้องไปคิดมากหรอกว่าเฮ้ยเรียนอะไรแล้วมันจะรุ่งกว่ากันจะ general หรือจะ specialist เอาสักอย่างก่อน แล้วก็ค่อยๆ develop ตรงนั้นไป โดยส่วนมากบริษัทที่ต้องการ general จะเป็นบริษัทที่มีปริมาณคนที่ไม่เยอะมากอ่าแต่บริษัทที่ทำงานในลักษณะที่ต้องใช้ทีมใหญ่ๆ มีเป็นร้อยคน เขาก็มักจะจัดระเบียบให้มันเป็นแนวแบบอุตสาหกรรม ดังนั้นมันก็จะมีการแยกแผนก มันก็จะดันประสิทธิผลของงานเนี่ยออกมาได้มากกว่านะ อยากทำของเล่นต้องเรียนคอร์สไหน อ่านี้พี่ได้เกริ่นไปแล้ว จากในหัวข้อเมื่อกี้ Character Design ZBrush แน่นอนนะ ถ้าอย่าง RightCG เนี่ยเราจะมี ZBrush จะมี สาม คอร์ส ท่านไปพิจารณาเลยว่าท่านเป็นกลุ่ม basic เริ่มศูนย์หรือว่าพอมีพื้นอยู่แล้ว นอกจากนั้นเรามีคอร์สชื่อ ทรี ดี Print นะ จะเน้นในเรื่องของกระบวนการที่เราจะทำปั้นตั้งแต่ ZBrush เริ่มต้นเนี่ยไปจนถึงปริ้นออกมาเป็นชิ้นเราจับต้องได้เนี่ยมันมีกระบวนการยังไงบ้าง มีเรื่องอะไรที่ท่านจะต้องเรียนรู้บ้างไปดูที่คอร์สนั้นได้นะครับ งานที่ได้จากการเข้ามาลงเรียนในคอร์สของ RightCG เนี่ยเอาไปทำเป็นพอร์ตสมัครงานได้ไหม เอาไปทำได้แน่นอน แต่ว่าเราจะต้องตระหนักด้วยว่าที่ RightCG เรามีนักเรียนอยู่ในปริมาณมาก ถ้าหากว่าทุกๆคนใช้ช็อตเดียวกันไปทำ portfolio ทั้งหมด มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีความคล้ายๆกัน นอกจากว่าเราจะ retexture ใหม่ นำเสนอมุมกล้องอีกมุมหนึ่ง ทำยังไงก็ได้ให้งานมีความแตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาและต้องการเร่งด่วนให้ทำวิธีนี้ เอา scene ที่ RightCG ให้ไปเนี่ยไป modify ทำให้เป็นแบบของตัวเอง แต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยพี่อยากจะแนะนำให้ลองไปดูคลิปที่พี่เคยทำไว้ บางครั้งเราสามารถไปดาวน์โหลด scene หรือเราสามารถที่จะลงทุนไปซื้อ scene จากในเว็บอย่างเช่น ซี จี Trader ท่านจะใช้เงินหลักประมาณพันบาท เพื่อทำ portfolio ให้ดี แล้วท่านมีโอกาสที่จะเรียกเงินเดือนได้มากขึ้น เมื่อเราสามารถที่จะ present ในจุดที่บริษัทต้องการได้มากขึ้นนะแนะนำเป็นประมาณนี้ ใครควรเรียนมายาข้อคำถามต่อไปนะ เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่าถ้าอยากจะ Character Design หรือปั้น Character ให้ไปทาง ZBrush เลย เพราะ ZBrush มันมีเครื่องมือที่ทำให้เราเข้ามาปุ๊บนั่งปุ๊บเรียนประมาณ ยี่สิบ นาทีเราปั้นเป็นชิ้นงานออกมาเลย มันจะได้อย่างใจ มันจะตรงใจมากกว่า แล้วเครื่องมือเนี่ยมันไม่ซับซ้อนมาก แต่มายาเนี่ยเป็นโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่าโคตรซับซ้อน แต่ข้อดีของความโคตรซับซ้อนคือ งานมันจะเป็นที่ต้องการ อะไรก็ตามที่มันยากอะและมีคนทำได้ไม่เยอะอะอันนั้นน่ะมีโอกาสอยู่เยอะ อันเนี้ยเราพูดในบริบทว่าบริษัทในไทยและเทศยังมีความต้องการที่จะรับคนที่ใช้งานโปรแกรม มายาอีกมากนะ แต่ขอให้ท่านใช้ได้จริงๆนะ ให้เข้าใจใน process จริงๆ รับรองว่าไม่ตกงานแน่นอน อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะใช้ มายาคือ มายาเป็นโปรแกรมที่เรียกว่าเป็น standard ทุกๆที่ใช้ไม่ว่าจะไทยหรือเทศ บริษัทส่วนมากจะใช้ มายา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง animator จะต้องใช้ มายา ในกระบวนการอื่นเป็นไปได้ว่าแต่ละแห่งอาจจะมีโปรแกรมเสริมที่ไม่ได้จบใน มายา แต่การเรียนรู้ process ทุกอย่างใน มายา จะช่วยเป็นพื้นฐานของการที่ท่านจะพัฒนาตัวเองในสายงาน ทรี ดี Visual Effect Animation ไปได้อย่างดีแน่นอน รับประกัน คนที่อยากทำ Animation อยากทำเป็นช็อต อยากทำเป็นช็อต Visual Effect อยากจะจบงานได้มีโมเดล Texture Lighting Render ZBrush อาจจะไม่ได้ทำให้ท่าน complete ตัวเองได้ ท่านต้องมาจัดมายาเท่านั้นนะ ประมาณนั้น มายาเวอร์ชันอะไรดีอ่าในเวอร์ชันของ RightCG นะ ที่อยู่ในคอร์ส Basic ส่วนมากเนี่ยเป็น สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าเรามีทีเด็ดก็คือเรามีกลุ่ม support ที่จะมีคลิปที่จะอัปเดตเนื้อหาที่เปลี่ยนไป เช่น ยู วี เช่น Material Modeling Tool บางอย่าง พี่จะมีการเสริมให้ทั้งทั้งกลุ่ม Support แล้วก็ทางเว็บไซต์ right c g plus dot com แล้วก็บางส่วนจะอัปเดตอยู่ในระบบ RightCG Classroom อย่างเช่น Intro to ทรี ดี เนี่ยเริ่มจาก สองพันสิบเจ็ด ก็จริง แต่ว่าสักครู่หนึ่งพอท่านเรียนไปเนี่ยมันจะมีเนื้อหาเสริมเป็น สองพันสิบแปด แล้วตอนนี้ก็จะมีเสริมในส่วนของ สองพันสิบเก้า ด้วย ซึ่ง สองพันสิบเก้า กับเวอร์ชันล่าสุด สองพันยี่สิบ เนี่ยเครื่องมือเนี่ยมันยังเหมือนกันอยู่ ดังนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีการอัปเดต ไม่มีปัญหาแน่นอนในการเรียน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาหาอาจารย์ได้ พี่ก็จะพยายามเติมเข้าไปให้นะ ในส่วนที่มันจำเป็นที่จะต้องรู้ ข้อต่อไปข้อ สิบ Wacom หรือเมาส์ปากกาเนี่ยจำเป็นไหมที่เราจะต้องมี ถ้าเกิดว่าเรามีงบและเรารู้สึกว่าเราปวดข้อมือ ในการที่เราจะคลิกเมาส์หรือว่าเราทำงานเป็นระยะเวลานาน ถ้าเรามีงบนะ ซื้อไปเลยนะ Wacom Intuos Pro ไปเลือกเอาสักรุ่นหนึ่งให้เหมาะกับตัวเอง พี่เคยทำคลิปกับอาจารย์พัฒน์ไว้แล้ว ที่แนะนำว่าเฮ้ย Wacom ใช้แบบไหนจะ work นะในมุมของเรานะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีงบ เราอยากได้เฉยๆ เราคิดว่ามันจะทำให้เราทำงานดีขึ้นแน่ๆ ขอให้เราเปลี่ยนความคิดซะ Wacom ไม่ได้ทำให้เราทำงานได้สวยขึ้น แต่ Wacom เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ทำงานนานๆ และมีปัญหาเจ็บมือ หรือว่าบางคนที่เขียนได้ เขาจะได้ใช้ skill ในการเขียนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ paint การปั้น การ animate ใครก็ตามใช้แล้วหาเงินได้ไวขึ้นเนี่ย ก็ซื้อไปเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Wacom ไม่ได้ทำให้เราทำงานสวยขึ้นนะ ประมาณนั้นนะสำหรับสาย ทรี ดี นะ มายาฟรีไหม นี้มีคนถามเยอะมาก ถ้าเกิดเราใช้มันในการเรียนยังไม่ได้ใช้ทำงานในเชิงพาณิชย์ ไม่มีการขายไม่มีอะไรทั้งสิ้น ท่านไปลงทะเบียนใช้ฟรีแบบ Education ใช้ได้ สาม ปี ถ้าหมดแล้วเป็นยังไงมันจะล็อกเลยไหม ไม่ครับ ท่านลงทะเบียนใหม่ ท่านก็ใช้ได้อีก สาม ปีนะครับ และนั่นคือ สิบเอ็ด ข้อที่ผมได้นำมาฝากท่านในวันนี้จะเป็นคำถามที่นักเรียนได้ถามเข้ามา ในทุกๆวันนะฮะ ย้ำเลยในทุกๆวัน มีถามเข้ามาเนี่ยฮะ สลับไปสลับมาเกี่ยวกับคำถามประมาณนี้ วันนี้ผมอาจารย์พร ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ